Hello, this is Prima.
เป็นนาฬิกาปีเตอร์แพนค่ะ เดี๋ยวเรามาแบบแกะกันเลยนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไง ตัวต่อมานะคะก็เป็นจาก Jil Sander เหมือนกัน อันนี้พิมพ์ไปได้มาจากเคาน์เตอร์เขานะคะ ตัวสุดท้ายของหมวดหมู่ ของสกินแคร์ก็คือนี่ค่ะพิมพ์ไปซื้อมาจาก Duty Free ของญี่ปุ่น พิมพ์ไม่ได้เสื้อโค้ทของ Celine มาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พิมจะมาทำตามหน้าปกคลิปเลยค่ะ ก็คือพิมจะมาทำ unpack นะคะว่าพิมซื้ออะไรหรือได้อะไรมาบ้างจากทริปญี่ปุ่นที่เพิ่งผ่านมานะคะ ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆละกันก็แบบว่าช่วงนี้อยากขยันทำคลิปนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดกระเป๋ากันว่าพิมได้ซื้ออะไรมาจากทริปญี่ปุ่นที่ผ่านมานี้บ้างนะคะ เริ่มกันที่หมวดหมู่ดิสนีย์กันเลยค่ะทุกคนจริงๆแล้วพิมไม่ได้ไปเที่ยวที่ดิสนีย์แลนด์หรือดิสนีย์ซีนะแต่ว่าครั้งนี้พิมได้ไปดิสนีย์ flagship store ที่อยู่ตรงชินจูกุนะคะ ซึ่งก็เป็นแบบ flagship ที่ใหญ่มากๆเลย เดี๋ยว insert ภาพให้ดู แล้วก็คือแบบพิมก็ไปได้เจ้าตัวนี้มา ช่วงนี้พิมกำลังคลั่งตุ๊กตาที่มาจากเรื่อง Lady in the Tramp นะคะ เนื่องจากพิมเลี้ยงน้องนาล่าที่เป็นสายพันธุ์คาวาเลีย ก็คือมาจากเรื่องนี้นะคะ Lady and the Tramp ซึ่งแบบได้น้องมาแบบตัวนุ่มนิ่มตัวปุกปิกเพื่อเอามาไว้บนเตียงนอนพิมพ์นะคะ แล้วแบบน้องแบบสีน่ารักมากทุกคนแบบมันน่ารักกระปุกกระปิกมากเลย ช่วงนี้ก็คืออินน้องมากๆเลยนะคะ ตอนนี้มีทั้งแบบชุดนอนทั้งตุ๊กตาและคิดว่าน่าจะตามมาอีกหลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งของสิ่งต่อไปที่พิมได้มาจาก Disney Store นะคะ ก็คือกระเป๋าเครื่องสำอาง ลาย Lady and the Tramp นั่นเองค่ะทุกคน น่ารักไหมน่ารักมากเลย แล้วก็คือแบบไซส์มันกำลังพอดีกับการแบบพกพา เพราะว่าเดี๋ยวพิมจะมีทริปไปที่ยุโรปเดือนมีนานี้นะคะ ก็เลยคิดว่าอยากจะย่อไซส์กระเป๋าแบบเครื่องสำอางลงมานิดนึง เพื่อที่จะแบบง่ายต่อการเดินทางอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เอ้ยนี่เดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดู ข้างในคือพิมพ์แบบเอาของมาใส่บ้างแล้วแหละ มันก็เลยเหมือนว่าจะรกๆนิดนึง มันก็จะมีแบบที่ใส่ของตรงนี้ แล้วก็ที่ใส่ของตรงนี้นะคะ ซึ่งก็แบบว่าโอเคแบบเหมาะสำหรับการพกพาไปไหนมาไหนมาก เพราะพิมรู้สึกว่าปีที่ผ่านๆมาพิมพกของค่อนข้างเยอะเกินไป ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะ downsize ลงมานิดนึง ซึ่งแบบอันนี้ก็เป็นไซส์ที่กำลังพอเหมาะกับพิมมากๆเลยสำหรับการเดินทางนะคะ ชิ้นต่อมาค่ะที่ได้มาจาก Disney Flagship Store ก็ยังเป็น Lady and the Tramp อยู่ก็คือ ทะแดนกระเป๋า Lady and the Tramp ค่ะ ก็คือมันเป็นลายเดียวกันกับเมื่อกี้ แต่ว่าอันนี้คือแบบเป็นฉบับที่ใส่ของได้เยอะขึ้นหน่อยอะไรเงี้ย เพราะว่าพิมเป็นคนแบบว่าชอบมีกระเป๋าผ้าไว้แบบเวลาออกไปข้างนอก เพราะจะใส่กระเป๋าเครื่องสำอาง แล้วก็จะใส่อะไรใด ๆ เข้าไปในนี้นะคะ ซึ่งก็มันเป็นลายเดียวกัน แล้วพอแบบใช้ของเข้าเซ็ตอะมันก็จะมีความแบบ น่ารักดูดีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกปะแล้วลายมันน่ารักมาก ก็นั่นแหละค่ะ ก็เรียกได้ว่ากำลังอินมากๆกับ Lady and the Tramp ค่ะ ส่วนชิ้นของต่อไปที่ได้จาก Disney Flagship Store ไม่ใช่ Lady and the Tramp ละค่ะ แต่เป็นตรานสิ่งนี้ค่ะ ตอนนี้คือแบบเดินวนไปวนมาอยู่ในแบบช็อปนานมากแล้วคิดว่าแบบจะซื้อดีไหมนะคะ อันนี้เป็นนาฬิกาปีเตอร์แพนค่ะ เดี๋ยวเรามาแบบแกะกันเลยนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไง คือพิมยังไม่ได้ดูเลยอะว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง โอ้ ชึบ จะบอกว่ามันน่ารักมาก นี่เป็นไง น่ารักไหม มันเป็นแบบว่านาฬิกาห้อยฝาผนังอะนะคะทุกคน แล้วก็จะมีแบบว่าผู้ห้อยตรงนี้ด้วยเดี๋ยวแกะก่อน เป็นน้องคนนี้มาห้อยข้างล่างนะคะ นี่ อ๋อ มันจะห้อยแบบนี้ค่ะ ก็คือถ้าสาวกดิสนีย์ก็คือจะต้องกรี๊ดตามพิมพ์แน่ๆ มันแบบ น่ารักมากๆเลยทุกคน แล้วแบบ detail มันก็จะมีความแบบ 3D อะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ 4D อะ 3D แบบเนี้ยขึ้นมาแบบเป็นนูนๆขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็คือถ้าใครชอบนะคะ ก็ไปตามได้ที่ flagship store ที่ชินจูกุนะคะ เดี๋ยวพิมพ์แปะ location มาให้ละกัน เผื่อใครไปญี่ปุ่นก็สามารถไปเดินเล่นตามได้นะ ต่อไปก็เป็นหมวดหมู่ที่ซื้อในหมวดหมู่ของเมคอัพนะคะทุกคนก็เริ่มจากน้องคนนี้เลยค่ะ กระจกจิลสจวตนั่นเองค่ะทุกคนจะบอกว่าจริงๆพิมเคยมีแบบตั้งโต๊ะหมายถึงอันเล็กๆไซส์เล็กกว่านี้นะคะ ซึ่งมันหักไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากได้น้องมาอีกอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีความแบบเจ้าหญิงอะทุกคนนึกออกมาความพลิมาความเจ้าหญิงอะมันก็ต้องแบบมันก็ต้องมีอะนึกออกปะ ก็คือเวลาแต่งหน้าอะไรเงี้ยพิมรู้สึกว่าแบบสวยขึ้นอีก10ระดับก็ของมันต้องมีอะเนาะอันนี้จากเคาน์เตอร์จิลสจวตนะคะ สวยแค่ถือก็สวยแล้วทุกคนมันควรมีอยู่ในการครอบครองนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่ไม่แน่ใจพิมจำราคาไม่ได้เดี๋ยวถ้าไงถ้าไป search แล้วเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะกระจกจิลสจวตค่ะตัวต่อมานะคะก็เป็นจากจิลสจวตเหมือนกันอันนี้พิมไปได้มาจากเคาน์เตอร์เขานะคะเป็นตัว Illuminating Serum Primer นะคะเป็น primer สีอมม่วงๆทุกคน ก็พิมคิดว่าในเมืองไทยมันก็คงมีแล้วแหละเคาน์เตอร์แต่ว่าซื้อที่ญี่ปุ่นมันน่าจะถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวพิมลองครั้งแรกเลยเนี่ย เขาบอกว่าตัวนี้เป็นแบบเซรั่มที่ลงผิวแล้วผิวมันจะแบบหน้าสว่างขึ้นมาระดับหนึ่งเพราะเนื่องจากมันเป็นแบบสีอมม่วงๆอ่ะทุกคนมันก็เลยจะแบบมีความเหลือบๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพิมได้รับการป้ายยามาจากพิมดาวอีกแล้วนะคะเรื่องเครื่องสำอางก็คือต้องให้นางจริงๆแล้วพี่กลิ่นหอมด้วยกลิ่นหอมมากเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าทาออกมาแล้วจะสวยหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวถ้าไงลองแล้วชอบก็จะมารีวิวให้ฟังนะคะตัวต่อไปสำหรับสกินแคร์นะคะก็จะบอกว่าอันนี้พิมพ์ได้เซตครีมนี่มาค่ะ ก็คือจริงๆแล้วว่าพิมไปเที่ยวกับพี่ไกด์ชื่อพี่มาตูมใช่ไหมคือพิมไปกับเขามา2ทริปแล้วแล้วพิมก็รู้สึกว่าแบบเขาอะเป็นคนผิวดีมากๆเป็นผู้ชายที่แบบผิวละเอียดเนียนแล้วก็แบบผิว dewy ตลอดเวลาทุกคนแบบดูผิวดีกว่าพิมอีกอะพิมก็เลยถามเขาว่าพี่มาตูมพี่มาตูมใช้ครีมอะไรอยู่หรออะไรอย่างเงี้ยบอกบุญหน่อยอะไรเงี้ยจะไปตามนางก็บอกว่านางใช้2ตัวนี้อยู่นะคะก็เดี๋ยวจะแปะ IG พี่มาตูมไว้ให้ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ลอง DM ไปฝากนางซื้อดูแล้วกันพิมก็ไม่รู้ว่าแบบหาซื้อที่ไหนอะก็คือมันจะมีครีม moisturizing DNA นะคะตัวนี้เซมเซลก็จะเป็นเนื้อแบบครีมหนาๆหน่อยอันนี้พิมได้ลองใช้มาคืนนึงแหละก็คือทาตอนกลางคืนพอตื่นมาตอนเช้าก็คือหน้าไม่แห้งก็คือหน้า dewy เลยตอนทานะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ มันอ่านว่าซันจันบีเหรอทุกคนลองไป search เป็น water cream ก็คือสมมติว่าบีบออกมาอย่างเงี้ย มันจะมีผสมแบบ glitter มันมีผสมเกล็ดทองอยู่ตรงเนี้ยทุกคนเห็นปะไม่รู้มันเห็นในกล้องปะ มันจะมีผสมเหมือนแบบว่าเป็นฟลอยเกล็ดทองอะแล้วพอเวลาถูไปอะ มันกลายเป็นน้ำมันกลายเป็นน้ำไปเลยแล้วคือรู้สึกว่า texture มันดีมากตอนแบบพี่มาตูมเอามาให้ลองอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าใครไม่ชอบครีมที่มันเหนอะหนะอะไรเงี้ยมันก็แบบซึมไปกับผิวเลยอะทุกคนแบบ texture มันดีมากๆก็เลยรู้สึกว่ามันเหมาะแก่การทา day cream จริงๆนะคะแต่ว่าโอเคเรายังไม่รู้ว่าแบบระยะยาวใช้แล้วเป็นไงแต่รวมๆแล้วตอนแบบ feeling ตอนได้ลองครั้งแรกก็คือชอบทั้ง2ตัวเลยตัวนี้ก็คือไว้ทาตอนกลางคืนนี้ไว้ทาตอนกลางวันนะคะอันนี้เป็น water cream ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นครีมที่แบบหนักขึ้นมาหน่อยนึงก็คือทาตอนกลางคืนหรือว่าถ้าใครชอบไปเที่ยวต่างประเทศที่อากาศหนาวๆแล้วก็หน้าลอกอะไรเงี้ยตัวนี้ก็น่าลองเหมือนกันอันนี้พี่มะตูมบอกมานะอันนี้คือพิมยังไม่ได้ลองก็ลองไปหา search กันดูนะคะเผื่อแบบมีใครชอบก็ไปตามๆได้ โอเคตัวสุดท้ายของหมวดหมู่ ของสกินแคร์ก็คือนี่ค่ะพิมไปซื้อมาจาก Duty Free ของญี่ปุ่นก่อนค่ะกลับออกจากประเทศญี่ปุ่นนะพิมบินจาก นาริตะนะคะทุกคนก็คือบินกลับเข้ากรุงเทพซึ่งในนั้นนะเขาก็จะมี shop ชื่อฟาโซลามันเป็นแบบว่า shop ขายพวก duty free ขายขนมขายอะไรของฝากแล้วก็สิ่งที่พิมชอบมากก็คือทุกครั้งที่พิมไปพิมจะซื้อเนี้ยกระดาษซับหน้ามันของเกียวโตกลับมาฝากเพื่อนๆค่ะซึ่งแบบในเนี้ยในแพ็คหนึ่งอ่ะมันมีหลายอันมากอยู่ในนี้ทุกคนเห็นปะแบบเล็กอันเนี้ยมันจะมีผสมแป้งอยู่ในนี้ด้วยเคยปะแบบกระดาษซับหน้ามันที่มันผสมแป้งอ่ะเหมือนแบบว่า touch up โดยที่ไม่ต้องพกแป้งเดี๋ยวจะแกะดูจากในอันนี้ให้ดูนะคะ ที่พิมแกะใช้แล้วนะอันนี้จะเป็นเล่มแบบนี้เป็นกระดาษซับหน้ามันเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนแบบซับทีคือมันได้ทั้งหน้าเนื้อออกว่ามันแบบแผ่นมันใหญ่มากแต่ว่าแผ่นมันบางนิดเดียวนะมันพกพาง่ายมากก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียถ้าใครอยากจะซื้อของกลับมาฝากเพื่อนๆนะคะ มาในหมวดหมู่ขนมกันบ้างนะคะ ก็คือจริงๆขนมบางส่วนที่พิมพ์หยิบขึ้นมาในคลิปนี้ก็จะสามารถหาซื้อได้ที่ Duty Free ญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็คือมันมีทุกอย่างในนี้เลยมันมีเยอะมากๆ แล้วก็ขนมส่วนใหญ่ก็จะอร่อยนะคะ ค่อนข้างผ่าน อย่างแรกเลยนะคะ สายโดเรมอนนะคะ โดริยากิ กล่องนะคะ จะเป็นกล่องสีเขียว เอ้ยกล่องสีเขียวอะไรเนี่ย กล่องสีม่วงแม่ เป็นกล่องสีม่วงแบบนี้ ก็คือถ้าใครไปนะคะ ไปตามหาน้องได้เลย เพราะว่าน้องชายพิมพ์กับคุณแม่ชอบมากก็เลยซื้อกลับมาให้เขากินนะคะ และส่วนตัวพิมพ์ก็ชอบกินเองด้วย ก็อันนี้ถ้าใครชอบโดเรยากินะคะ ก็ไปตามได้จ้า ต่อมาอันนี้นะคะเป็นแจมองุ่นมุสคัสนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นกันแบบเหมือนเป็นแยมที่เขาฮิตกันช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าองุ่นเขียวๆทุกคนเคยแบบองุ่นที่มันคล้ายๆรสชาติเหมือนเยลลี่อ่ะซึ่งแล้วเขาทำเป็นแยมแบบนี้ออกมา แล้วก็ข้างในเดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูมันจะเป็นเม็ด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 แบบเนี้ย แล้วรสชาติอ่ะเหมือนองุ่นแบบที่เรากินองุ่นจริงๆเลยอ่ะแต่ว่ามันเป็นแบบเม็ดเล็กๆก็คือเป็นแยมทาขนมปังนะคะ ถ้าใครเป็นสายแบบชอบหาแยมแปลกๆมาทาขนมปังตอนเช้าเหมือนพิมพ์ก็ไปลองซื้อกันได้นะคะ นี่จะเป็น ถุงคอนเฟกทุกคนก็คงคิดว่า <laughs> พิมพ์แบกมาทำไมจากญี่ปุ่นใช่ปะแต่ว่ามันเป็นแบรนด์ที่พิมพ์ชอบกินมากเลย พิมพ์ไม่รู้ว่าที่ไทยมีขายหรือยังในดองกี้นะ แต่มันเหมือนจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งจะไม่ใช่ยี่ห้อคาร์บี้นะคะ ซึ่งแบบพิมพ์ไปกินตอนแรกอะที่นิเซโกะแล้วพิมพ์ก็รู้สึกว่ามันอร่อยมาก แบบกินกับนมตอนเช้าอร่อยมาก แล้วกินแล้วอิ่มมาก แล้วก็แบบพวกผลไม้อะไรเงี้ยรสชาติมันกลมกล่อมกับตัวคอนเฟกดีพิมก็เลยชอบอันนี้มากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบกินคอนเฟกก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะอันนี้ ต่อมานะคะอีก 2 อันทุกครั้งที่พิมพ์ไปญี่ปุ่นแล้วต้องซื้อกลับมาก็คืออันนี้ ถ้าใครชอบกินแบบขนมแกงกะหรี่อะไรเงี้ยพิมพ์จะชอบแนะนำให้ซื้ออันนี้ อันนี้ก็มีอยู่ใน airport เหมือนกันก็ทุกคนไปหาซื้อได้ในนี้มันจะมีประมาณ 3 รสชาติแกงกะหรี่แบบแล้วมันก็จะทำเป็นแบบ fry อะ แล้วก็หมายถึงว่าคล้ายๆเฟรนช์ฟรายทอด แต่ว่าคลุกด้วยกับซอสผงแกงกะหรี่อะไรเงี้ย มันจะมีเผ็ด3ระดับก็คือแบบน้อยสุดปานกลางแล้วก็เผ็ดสุดอะไรเงี้ย ซึ่งแบบพิมก็ชอบมานั่งกินบนรถอร่อยดีค่ะอันนี้ถ้าใครชอบแบบขนมออกแกงกะหรี่มีรสชาติหน่อย อันนี้ก็เหมาะสมนะคะ ต่อมานะคะ ก็เป็นคุกกี้กันบ้างนะคะ อันนี้คือพิมอะเคยไปลองที่โรงงานเขาที่เขาผลิตเลยนะ ซึ่งมันเป็นแบบโรงงานช็อกโกแลต แล้วเขาก็เอาช็อกโกแลตมาทำในบิสกิตอีกทีหนึ่ง อันนี้คือพิมยังไม่ได้แกะ เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวกำลังจะเอาไปฝากเพื่อนๆที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะ เอาไปฝากผู้ใหญ่ฝากญาติอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เลยยังไม่ได้แกะออกมาให้ดู milk chocolate นะคะ อยู่บนแผ่นคุกกี้บ ง เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้แล้วกัน เดี๋ยวจะหารูปแปะไว้ให้ แล้วก็คือจะบอกว่ารสชาติอร่อยมาก กินกับกาแฟกับนมอะไรเงี้ย อร่อยมากค่ะ อยากให้ไปลองกันดู ต่อมาจะเป็นอีก2อันที่พริมไม่เคยลอง สุ่มๆเอาอะไรเงี้ย จะบอกว่าบางอันมันก็อร่อย บางอันมันก็ไม่อร่อย ก็คือแบบสุ่มๆมาลอง อันนี้เป็นคล้ายๆแบบโตเกียวบานาน่าทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็นสตรอเบอรี่เค้ก ก็เลยอยากลอง ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวว่าจะเอาไปลองกับเพื่อนๆ อร่อยไม่อร่อยยังไง หรือถ้าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์มาข้างใต้ได้นะคะ หรือใครเคยกินก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ว่า เฮ้ยขนมอันนี้อร่อยมากเลยอะไรเงี้ย มาแชร์กันเผื่อรอบหน้าพิมจะไปตามๆบ้างนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ซื้อมาก็คืออันนี้ก็คือไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ใน airport เหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้ก็ดูท่าทางก็เหมือนจะอร่อย ก็เดี๋ยวไว้ไปลองดูแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวฟังอีกทีนะคะ หมวดหมู่สุดท้ายของเรากันแล้วค่ะ ก็คือหมวดหมู่แฟชั่นนั่นเองนะคะ มาดูกันว่าพริมได้ อะไรมาบ้างนะคะ จากหมวดหมู่แฟชั่นอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือน้ำหอมซีลีนค่ะทุกคน ในที่สุดพริมก็ได้มันมาแล้ว คือจริงๆจะบอกว่าตั้งแต่เขามาเปิดช็อปที่เมืองไทยแล้วก็เขาเอาน้ำหอมเข้ามานะ พริมก็ไปเดินป้วนเปี้ยนอยู่ที่เอมบาซีอะแต่ว่าเหมือนจังหวะไม่ได้เข้าไปซื้อสักที พอมาที่ญี่ปุ่นเรามีเวลาเดินใช่ไหมแล้วแบบว่า ช็อปเขาค่อนข้างแบบใหญ่มากๆ พริมก็เลยเดินเข้าไปดูแล้วก็เขามีน้ำหอมวางอยู่พอดี พริมก็เลยได้กลิ่นนี้มาค่ะทุกคน กลิ่นชื่อว่า Palette นะคะ เขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่ขายดีที่สุดของซีลีน ซึ่งพริมดมแค่แบบฟืดเดียวทุกคน พริมตัดสินใจซื้อทันทีเลย กลิ่นมันหอมมากแล้วทุกคนดูขวด ขวดมันน่ารักมากเลย มันดูแบบ มันดูซีลีนซีลีนเลยทุกคน เดี๋ยวพริมจะฉีดกลิ่นแล้วก็ รีวิว จะบอกว่ากลิ่นอะ มันหอมแบบหอมนัวนัวทุกคนพูดไม่ถูกมันหอมแพงหอมนัวหอมแล้วแบบหอมที่ไม่เหมือนใครอะแล้วก็มันมีความอมหวานนิดๆแต่ว่าไม่เลี่ยนจะบอกว่าพริมฉีดไป3สเปรย์อะมันติดทนทั้งวันเลยทุกคนแบบว่าเป็นกลิ่นที่ได้กลิ่นจากตัวเองแล้วรู้สึกว่าไม่เวียนหัวแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันติดแน่นดีอะมันติดแน่นดีแล้วก็รู้สึกว่าแบบฉีด3สเปรย์ก็เอาอยู่แล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็ชอบมากๆจากทริปนี้ที่ได้มานะคะเป็นน้ำหอมกลิ่นที่ชื่อว่า Palette นะคะของ Celine ค่ะ พิมไม่ได้เสื้อโค้ทของ Celine มาค่ะทุกคน พิมก็คืออยากได้แบบเข้าไปดูอะจริงๆอะอยากได้เสื้อ Celine สักตัวแหละ แต่ว่ารู้สึกว่าอยากได้อะไรที่ในเมื่อราคามันแพงอยากได้อะไรที่แบบใส่ซ้ำๆได้บ่อยๆ ใส่ได้ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศอะไรเงี้ย ก็เลยได้มาเป็นน้องคนนี้ออกมานะคะ แจ็คเก็ตยีน Celine ค่ะ อันนี้พิมพ์ได้มาในไซส์ S น่าจะเป็นไซส์ S จริงๆอะอยากได้ไซส์ M ให้มันใหญ่กว่านี้ แต่ว่าเขาบอกว่าในช็อปคือโซเอาหมดเลย เหลือแค่ไซส์ S กับ XS เพราะฉะนั้นพิมก็ต้องเอา S แล้วแหละ เพราะว่าอยากให้มันแบบดูใส่แบบ oversize นิดนึง แต่อันเนี้ยมันจะเป็นใส่แล้วแบบพอดีตัว เกือบจะพอดีตัวเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังตรง hoodie ตรงเนี้ย มันเขียนว่า Celine เลยอะไรเงี้ย ก็คือแบบเป็นแบรนด์เนมเสื้อแบรนด์เนมที่แบบไม่ได้ตะโกนมาก แล้วก็รู้สึกว่าสามารถใส่ได้บ่อยๆ เพราะด้วยความเป็นยีนมันก็ timeless อยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็พิมเป็นคนชอบใส่แบบ hoodie อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันสามารถ match ได้กับหลายลุคจะ casual ก็ได้ จะแบบว่าดู formal ก็ได้อะไรเงี้ย ก็ คิดว่าเป็น choice ที่แบบชอบ แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ใส่บ่อยๆ แล้วก็คุ้มค่าค่ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูดีกว่าทุกคน นี่ทุกคนเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็เวลาใส่ก็จะเป็นประมาณนี้ เจอแน่ Airport Look <laughs> เป็นไงทุกคนชอบกันไหมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยสิ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ข้างในมันก็จะเป็นแบบว่าเสื้อยีนอะเนาะ แต่ว่าตรงแขนอะเขาก็บุผ้าแบบเป็นผ้ากันหนาวอะแบบเนี้ยมา แล้วมันก็จะแบบนุ่มๆไม่คันแขนเลยนะคะทุกคน ก็จบไปแล้วค่ะกับการ unpack กระเป๋าที่มาจากญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ก็ทริปนี้พิมได้อะไรกันมาก็เอามาเปิดให้ดูกันจุกๆเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้กันก็เป็นครั้งแรกเลยว่าแบบไปเที่ยวแล้วกลับมา unpack ให้ดูว่าซื้ออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่า ก็ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ หรืออยากเห็นพิมทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวจะหาเวลาทำให้ทุกคนดูเองค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Hello, this is Prima.